เอาละเอาละซาเดซาเด วันนี้เราจะมาสรุปว่าเราเล่น Beta Tester ครบ 7 วัน วันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วที่เราจะได้เล่น แล้วก็รออีกทีน่าจะเปิดเกมเลย เราได้อะไรมาบ้าง ได้เล่นอย่างเดียว <laughs> กำไรยังหาไม่เจอ เอ้ยแป๊บนึงนะ จอมัน ทำไมจอไม่เต็มวะ ปึ๊บ จอมันยาวเกินแล้วเนี่ย อ่ะ โอเค ก็คือ step แรกเลย เดี๋ยวผมจะบอก ผมหาทิปมาได้ 35,000 นะ นับจากวันแรกที่ผมเล่นไป ไม่รู้ว่าคลิปแรกลงไปเท่าไหร่ ต้องกลับไปดูคลิปแรกเลย อ่ะ ตีเข้ากลมๆ 35,000 ก็ประมาณสัก 35 US ดอลลาร์แล้วมั้ง แล้วก็เสิร์ฟอาหาร ลูกค้าให้การ์ดมา2ใบว่ะ ค่อนข้าง drop ยากอยู่นะนี่ แล้วก็วิธีดูว่า จานไหนใช้ energy เท่าไหร่ก็ดูที่เลขข้างบนนี้ เห็นไหมคูณ2 อันนี้คูณ16 energy ข้างล่างเนี่ย รูปสายฟ้าเนี่ย ได้สร้างได้วันละ100ใช่ไหม เราต้องบวกเลขดีๆด้วย เพราะตอนแรกผมบวกไปลงตัวเว้ย มันจะเหลือวันละ1อะไรแบบเนี้ย มันจะสร้างไม่ค่อยได้ สร้างเหลือเศษ1หลายวัน หลังๆเพิ่งมาสังเกต โอเค ก็ดูข้างบนเนี่ย อันนี้คูณ5ก็คือใช้ energy 5 ก็พยายามบวกให้มัน100อ่ะ ให้พอดี100 มันจะได้0 0พอดีเป๊ะ โอเค ตอนนี้ผมใช้จี้หมดแล้ว แล้วก็ลงมา เลื่อนลงมาอีกบรรทัดหนึ่ง 29/42 นี่คือจำนวนที่เชฟคนนี้สามารถทำเมนูนี้ได้ คนนี้จะทำปูผัดผงกะหรี่ได้อีก 29 ครั้ง แล้วก็ค่าถ้าทิปต่อจานอ่ะ ก็คือ 24 24 คูณ 16 ก็คือเราสร้างไอ้นี่1ครั้งอ่ะ แล้ว 1ครั้งก็จะลดไป1นะ 29 เนี่ย เราจะได้ทิป 24 คูณ 16 อ่ะ ไม่รู้เท่าไหร่ ไปคูณเอาเอง ใช้เวลาสร้าง1ชั่วโมง EXP 120 ประมาณนี้ ที่ผมไม่อยากสร้างที่สุดก็คือเชฟสลัดผักนะ <laughs> เชฟสลัดผักแม่งเปลือง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเฟอร์นิเจอร์ นี่ดูค่าเฟอร์นิเจอร์แม่งลดลงเห็นปะ ค่าเฟอร์นิเจอร์ลดลงตอนที่เราเสิร์ฟอาหาร1ครั้ง กดเสิร์ฟ1ครั้งปุ๊บลด1เลย ก็หมายความว่า ถ้าเราเสิร์ฟอาหาร เนี่ยก็100 G เอาง่ายๆลดไปวันละ100อ่ะ คำนวณง่ายนิดเดียว ลดไปเฟอร์นิเจอร์ถ้าเราเล่นทุกวัน Energy หมดทุกวันก็ลดไปวันละ100ขำๆจะเจ๊งอยู่แล้วเนี่ย <laughs> แล้วอย่างที่คลิปแรกที่ผมบอกคือเชฟสำคัญสุดใช่ไหม เตาอันที่อันดับ2ใช่ไหม ขอแก้นิดนึง เชฟสำคัญสุดรองลงมาก็คือโต๊ะกับเก้าอี้นะโต๊ะกับเก้าอี้มันจะทำให้เรากดส่งกดเสิร์ฟได้เยอะขึ้นอ่ะเร็วขึ้นทำให้เราเล่นจบเร็วขึ้น เตาเนี่ยผมมี5อันเนี่ยแล้ว <laughs> ใช้ไม่ครบ5อันอ่ะใช้ก็แค่3อ่ะ เชฟ5คนทำใช้3เตาก็ได้ ก็ผัดกันทำอ่ะไม่ต้อง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือสมมติเมนูนี้ชั่วโมงนึงใช่ไหม เรากดทำทิ้งไว้เสร็จแล้วก็ปิดแอปไปเลยแล้วก็รออีกชั่วโมงหนึ่งค่อยมาเสิร์ฟทีเดียว ไม่ต้องรอในเกมให้มันเปลืองแบตนะ เกมนี้ใช้เวลาเล่นจริงๆก็ประมาณสัก10นาทีก็น่าจะได้นะ อันนี้ผมทำให้มันเดินอ้อมโต๊ะเห็นปะทำให้ลูกค้ามันเดินช้ากว่าเดิม พอหมด energy ปุ๊บก็ไม่มีอะไรทำแล้วเนี่ย เอ้ยลูกค้าบั๊กเว้ย ลูกค้าเดินติดบั๊ก แล้วก็ค่าเฟอร์นิเจอร์ก็บอกไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วก็กลับไปย้อนดูกันได้ เนี่ยผมสุ่มเชฟสลัดผักมาเนี่ยผมว่าจะเอาตัวนี้ไปย่อยนะ ในเดี๋ยวค่อยว่ากัน เฟอร์นิเจอร์ผมลดลงไปเยอะ แล้วก็ใน shop มันจะมีเตาขาย เตาต่ำสุดก็คือ 5,000 ทิปก็ประมาณ5ดอลลาร์มั้งถ้าจำไม่ผิด ก่อนจะซื้อเตาไปดูในตลาดด้วยนะว่า5ดอลลาร์เราสามารถซื้อเตาได้หรือเปล่า ซื้อจากในตลาดน่าจะดีกว่าถ้าเกิดราคามันถูกกว่านะ ก็ประมาณนี้แหละเนาะ ก็สรุปว่าเดือนหนึ่งเราก็ต้องเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ประมาณสัก2รอบเลยเนี่ย15วันก็น่าจะแตกสลายหลายอันก็คือต่อให้ไอ้นี่มันหมดไปก็ยังวางในร้านได้นะ ยังนับโบนัส beauty อยู่นะแต่ว่าไม่เพิ่มหัวใจเฉยๆ ตอนนี้ map ผมก็ยัง bug อยู่ด้วยผมไม่ได้อยู่โอลิมปัสนะโบนัสเฟอร์นิเจอร์ก็ไม่ได้ก็เสียฟรีๆเลย โบนัส beauty เรา ก็ประมาณนะเช่นนี้ เราไปดูใน โอเคเราไปดูในเว็บกันต่อ มา หน้าเว็บ เนี่ย land แม่ง bug ไปดูคลิปแรกได้ว่าผมไม่ได้อยู่ที่โอลิมปัสแน่ๆอยู่เอโรดาโดมั้ง สิ่งที่ผมจะทำถัดมาก็คือ ผมจะลอง เอา TIP ออกมา ตอนนี้มันอยู่ในเกมใช่ไหม ผมจะเอากลับไว้ที่ wallet ไปที่ TIP transfer แล้วก็ max เลย กลับเข้า wallet ซะ โอ้เซ็ตเร็วเหมือนกันเว้ย ไหนไปดู inventory ดิ เฮ้ย เฮ้ย ตังหายไปไหน ฮัลโหล อ้าว เวรละ ต้องไปแจ้งเรื่องแล้วใช่ไหมเนี่ย Game to wallet แล้วทิปเราหายไปไหนแล้วครับเพ่ โอเค มาแล้ว ตกใจหมดแม่งเลยใจหายแวบ ไม่เว้ย เอาซะใจหายแวบเลยทีเดียว ก็คือถ้าเกิดเราแลกทิปมา ถ้าเราจะเอาทิปไปใช้ในเกมเราต้องมา swap ตรงนี้ด้วยนะ คลิปที่แล้วลืมบอก เนี่ยผม swap ไป3รอบเนี่ย 1,000 1,900 เนี่ย คุ้มไหมเนี่ย ซื้อเฟอร์นิเจอร์ไป อ๋อ โอเค แล้วที่ผมบอกว่าซื้อเตาข้างนอกกับในเกม มาดูที่ตรงนี้ ดูที่เช่น stadium เนี่ยโคตรถูกเลย 17 เอง lower price อ่ะ ถูกสุด 15 เองอ่ะ แล้วเราไปดูในเว็บ swap มาดูนะ เท่าไหร่นะ 15 DAI FUSD อ่ะ 15 DAI เนี่ย 2.4 เหรียญเอง แล้วถ้าสมมติถ้าในเกมมันเท่าไหร่นะ 5,000 ใช่ไหม นี่ 5 เหรียญ แปลว่าแม่งถูกกว่าเยอะเลยนะเนี่ย เนี่ย ถูกกว่าเยอะเลย แม่งเลย เอาเนี่ยว่า แต่ว่าดูดีๆนะ มันมี 38 อะ 17 อะถูกมาก 38 นี่ดูก่อนว่าถูกหรือเปล่า 38 โอเค 38 แพงกว่า ต้องอยู่ประมาณสัก เนี่ย 30 ต่ำกว่า 30 ซื้อเลย เนี่ย แต่ผมทำไมเอโรโดมันแพงจังวะ เมื่อกี้เห็นมีถูกๆที่อื่นด้วยนี่หว่า 17 เนี่ย ก็ประมาณนี้ แล้วก็เชฟถูกๆ lower price 28 อะ ทำทิปสูงสุดได้แค่ 3,000 เองอะ ผมบอกเลยว่าผมอยากได้ ผมจะซื้อเชฟตัวนี้ โอเค เราอยากได้มาน่ารักแต่ว่าเราไม่ได้เอามาใช้นะเราจะเอามา ดีดนิ้วปึ้งสลายกลายเป็นการ์ด รอแป๊บ เรียบร้อยเชฟคนนี้ก็เป็นของเรา แล้วก็ น่าจะ คือเชฟได้คือผมสุ่มมาได้มาคราวที่แล้วใช่ไหม เนี่ยมันทำเป็นสลัดผักอ่ะมันได้แค่ทิป5เองอ่ะแล้ว ผมรู้สึกว่ามันทำให้เฟอร์นิเจอร์เราพังเร็วขึ้นแล้วมันได้ตังค์น้อยผมว่ารู้สึกว่าไม่คุ้มไง เพราะว่าผมจะเอาเนี่ยเอาไปอาจจะไปย่อยสลาย ย่อย1ตัวได้10ใบใช่ไหม ผมจะเอามาย่อยเป็นแบบว่าเอา2ตัวนี้ย่อยแล้วเสร็จแล้วก็รวมร่างกันไปเลย ผมจะไปรวมร่างกันเลยเอาเชฟ2ตัว ย่อยเสร็จแล้วก็รวมไปเลย15ใบ รวมแบบขั้นสุดๆไปเลยเพื่อได้มาสเตอร์เชฟ แต่ว่ายังไม่ทำในคลิปนี้นะเอาไว้ทำในคลิปหน้า โอเค เราไม่ลืมอะไรแล้วใช่ไหมก็คือถ้าเรายุดในเกมอยู่อะเราไม่สามารถ เอามาย่อยได้มั้ยเพราะคลิปที่แล้วผมเอาไปไว้ในเกมหมดเลยไง มันก็เลยเอามาย่อยไม่ได้ อ่ะ ดูว่า 35,000 ผมได้ตังค์เท่าไหร่ใช้เวลา7วัน ไหนดูซิได้ตังค์เท่าไหร่ ได้35นะครับผมได้ประมาณ1,000อ่ะ พันเศษ FUSD ก็ราคาเดียวกับ USD อ่ะ ก็ขำๆครับพัน เล่นวันอาทิตย์หนึ่งได้ประมาณ1,000 กว่าบาท ลงทุนไปเท่าไหร่ ลงทุนไปเชฟผมซื้อมา5ตัวตัวละ20ก็100พอดีลงทุนไปก็ขำๆนะครับผม 3,300 ครับไม่รวมเฟอร์นิเจอร์กับที่เราเติมไปคราวที่แล้วไม่รู้ว่าเท่าไหร่เหมือนกันนะ ตีแลนด์ดี60อ่ะเอาตีกลมๆไปเลยอ่ะสัก200ประมาณนี้ที่ผมลงทุนไปประมาณ200 6,000 บาท ผมอ่ะตีสัก 7,000 อ่ะผมว่าประมาณ 7,000 ที่โดนไปไม่รู้ว่าประมาณเอานะ ถ้าเราจำต้นทุนไม่ได้แปลว่า เราก็จะไม่ขาดทุนยังไงล่ะ โอเคนะครับ งั้นคลิปต่อไปแล้วก็เจอกันครับผม เราต้องบอกลาเชฟตัวนี้นะครับทำไปไม่กี่เมนูเอง ไว้เจอกัน See you again next time.